จากเด็กส่งน้ำแข็งมีทุกวันนี้ได้เพราะคำสอนคนนี้ เปิดบ้านตุ้ยเกียรติกมล เล่นละครเงินทุกบาทยกให้แม่ ไม่คิดมีลูก ตุ้ยเกียรติกมล ไม่คิดแต่งงาน ชีวิตนี้ขอดูแลแม่ หนุ่มหล่อที่เข้ามาในวงการด้วยความสามารถ จุดเริ่มต้นคือการเข้าประกวดรายการ ทรู อะคาเดมี่ แฟนเทเซีย ซีซั่น สาม โดยความที่อยากสร้างฐานะให้กับครอบครัวได้อยู่กันสบายขึ้น ตุ้ยจึงตัดสินใจเข้าสมัครเป็นนักล่าฝันแห่งบ้าน เอ เอฟ ด้วยความมุ่งมั่นจนในที่สุด และเขาก็สามารถคว้ารางวัลชนะเลิศมาครอบครองได้สำเร็จ ตุ้ยเติมฝันตนเองได้สำเร็จด้วยการทำให้คุณพ่อคุณแม่มีความสุขอยู่สบายขึ้น โดยที่เขาเป็นคนดูแล ตุ้ยเกียรติยศใจ โด่งดังในวงการนี้กว่า สิบห้า ปีแล้ว มีผลงานละครหลากหลาย รวมถึงบทบาทการเป็นพิธีกรอีกด้วย เจ้าตัวออกมาเล่าเรื่องราวชีวิตว่า แม่ผมล้างห้องน้ำ ส่งลูกเรียน พ่อทำรองเท้า ขายผลไม้ เป็นยาม อย่างผมเองก็ทำมาสารพัดอาชีพนอกวงการมาก่อน เด็กๆผมมีความฝันเยอะ อยากเป็นนักเรียนนายร้อย ทหาร ตำรวจ ผมก็ไปลองสอบแต่ไม่ได้ ก็กลับเข้าสู่โหมดแห่งความจริง คือทำงานหาเงินช่วยครอบครัว สุดท้ายมาค้นพบตัวเองว่าร้องเพลงได้ พอแม่ซื้อกีตาร์ให้ตัวหนึ่ง ก็เริ่มประกวดในมหาวิทยาลัย ประกวดไปเรื่อยๆจนชนะได้แชมป์จาก เอ เอฟ หลังจากที่ประกวดได้รับรางวัลชนะเลิศจากรายการ True Academy Fantasia ซีซั่นที่ สาม ปัจจุบันมีผลงานในวงการบันเทิง ทั้งผลงานการร้องเพลง ผลงานการแสดงละครโทรทัศน์ ชีวิตของเขากว่าจะประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ได้ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แต่ก่อนนั้นเขาทำงานมาหลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นเด็กส่งน้ำแข็ง พนักงานขายซาลาเปา พนักงานขายเครื่องใช้ไฟฟ้า แม้กระทั่งเด็กเก็บตั๋วที่โรงหนัง ชีวิตเปลี่ยนหลังจากได้เข้าประกวดร้องเพลงจนได้รับรางวัลชนะเลิศ กลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ปัจจุบันมีทุกอย่างที่ต้องการ และมอบความสุขให้กับครอบครัว มีทุกวันนี้ได้ก็เพราะเชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณแม่มาโดยตลอด ทุกวันนี้ก็สร้างทุกอย่างเพื่อพ่อแม่ ตอบแทนบุญคุณ ตุ้ย เผยช่วงสถานการณ์ที่ผ่านมางานละครทุกเรื่องหายหมด ได้แต่ต้องรอให้กลับมาปกติกว่านี้ แต่โชคดีธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่ทำอยู่ สิบ ปีกระทบไม่มาก แฮปปี้คบแฟนสาวนอกวงการที่คิดเหมือนกันไม่อยากแต่งงาน ไม่อยากมีลูก ไม่พร้อมพาใครมาลำบากด้วย เป็นอีกคนที่อาจจะโชคดีที่ช่วงนี้แม้จะไม่มีงานแสดง แต่ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่ทำมาเป็น สิบ ปี ไม่กระทบมากนัก สำหรับนักแสดงหนุ่มตุ้ยเกียรติกมลล่าทา ที่เผยว่าโชคดีที่ตนเลือกมาจับธุรกิจด้านนี้มานานแล้ว ตั้งแต่เข้าวงการใหม่ๆ ผลกระทบก็มีบ้างเรื่องคนเช่าติด แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่